สวัสดีค่ะ วันนี้แนนก็จะมาแนะนำแอปเล่นเน็ตฟรีแล้วก็เพิ่มความเร็วเน็ตค่ะ แอปที่แนนใช้ก็คือแอป psiphon และแอป enternet accelerator ค่ะ ซิมที่เราใช้นะคะต้องเป็นซิมที่ไม่มีเงินแล้วก็ ไม่ได้สมัครเน็ตเอาไว้ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีโปรโมชั่นเฟซหรือไลน์ฟรีก็ได้ค่ะ อันดับแรกเลยเราก็เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตค่ะ หรือว่า Chrome ก็ได้ แต่นจะเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ เราก็กดค้นหาอะไรไปก็ได้แนนก็เป็น Google ละกัน แล้วมันจะขึ้น World Wide Web Connect ถ้ามันยังไม่ขึ้นเรากดย้อนกลับไปหนึ่งครั้งนะคะ ซิมแนนก็จะใช้เป็นของ เอ ไอ เอส นะคะ มันก็จะขึ้น World Wide Web Connect อะไรเนี่ยค่ะ เอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ซี เอช เรากดค้างไว้ แล้วก็กดคัดลอก สำหรับใครที่ใช้ซิม True นะคะ แนนก็ลองแล้วมันจะไม่ขึ้นแบบนี้ เราก็สมัครเน็ตไปก่อน แล้วเราก็ไปค้นหาเว็บที่ให้บริการ True นะคะ แล้วเราก็ Copy เอาไว้ พอเราเน็ตหมดแล้วก็เงินไม่มีในโทรศัพท์นะคะ เราค่อยลองทำค่ะ โอเค เราก็ กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะ จากนั้นเมื่อเรา Copy เสร็จ เราก็ เข้าแอป psiphon นี่แหละค่ะ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า พูดผิดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วเราก็กด วางที่เรา Copy เอาไว้ แล้วเราก็ลบด้านหน้าออกนะคะ ให้เหลือแค่ World Wide Web วางสี่ช่องด้านบนนะคะ แล้วก็กด ติ๊กถูก แล้วก็ no policy อะไรนี่แหละค่ะ ให้เปลี่ยนเป็น real host แล้ว x online host แล้วก็ลบให้เหลือแค่ host ก็พอนะคะ อืม proxy server เราก็วางไปเลย แล้วก็ติ๊กถูกค่ะ จากนั้นก็เซฟ แล้วก็กด ตรงนี้ แล้วมันก็จะทำการ connecting นะคะ ค้นหาอยู่ option เราก็เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ในสหรัฐก็แล้วกัน โอเค ส่วน แอปอินเทอร์เน็ตอะไรเนี่ยค่ะ แล้วก็ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะคะ เราก็กด on ให้หมดเลย แล้วก็กดตุ่มด้านล่าง แอปอันนี้นะคะ ตัว P นะคะ ถ้ามันเปลี่ยนเป็นสีฟ้า แสดงว่ามันใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้มันก็ยังนะคะ กำลังค้นหาอยู่ เราก็รอค่ะ โอเค มันก็ขึ้นกุญแจด้านบนแล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วก็แสดงว่าเล่นได้แล้วค่ะ สำหรับใครที่สงสัยอะไรหรือไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ